สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับชวนมาจิมจวนมาจิมสัญจรนะครับ ก็วันนี้อยู่บนภูลังกานะครับ จังหวัดพะเยาครับโอ้โหทางขึ้นมาแบบว่านี่ถ้าสังเกตจะได้ยินเสียงลมพัดนะครับผมไม่ได้ใช้ไมค์เนอะพอดีว่ามาตันได้ต่อไมค์นี่ครับรถเพิ่งจอด นี่เครื่องยังไม่ได้ดับเลยนะครับโอ้โหดูทะเลหมอก วันนี้มานอนนี่หนึ่งคืนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะถ่ายในส่วนของทะเลหมอกแล้วกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตพักก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีพระอาทิตย์ตกหรือว่ายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะนะครับ แล้วมาเจอกัน
สวัสดีครับ ก็ ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวรอกระเป๋าเช็คอินแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปพักก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเพิ่งมาถึงเนาะแล้วก็นี่เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ ผมผมยืนอยู่ตรงระเบียงของของรีสอร์ทนะฮะนี่ด้านหลังผมมีลุงด้วยเห็นปะ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ อือหือดูดูหมอกข้างหลังนะครับ คาดว่าพรุ่งนี้เช้าทะเลหมอกแน่นอน อ่าที่นี่ที่นี่นะครับก็อยู่ จากนี้ไปโอ้ยหนาว ดูดูขนลุกดูขนลุก <laughs> อ่าจากนี้ไปภูชี้ฟ้าก็จะประมาณ สิบสิบกว่าโลครับสิบกว่าโลเนาะคาดว่า ก็เดี๋ยวยังบอกโปรแกรมวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะไปไหนจะไปสามเหลี่ยมกันหรือว่าจะไปตังใดอย่างใดเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเวลาแล้วสามารถถ่ายในส่วนของ พระอาทิตย์ตกได้นะครับ ก็จะถ่ายมาฝากกัน แต่ถ้าไม่ได้ก็ เดี๋ยวรอชมทะเลหมอกวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูในหลาย ๆ มุมนะครับเนาะมันเมินมาสัญจรเตือนนะครับ อย่าลืมก่อนจะไปติดตามกันฝากกด กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ จะได้บ่พลาดคลิปดีๆจากทางจวนมาจิม Channel นะครับ ซึ่ง ผมก็ตั้งใจสร้างสรรค์ทุกอย่างแหละบอกว่าจะเป็นเรื่องการซอกกินท่านกินนี่ที่มันอร่อยอร่อยนะครับ หรือว่าเนี่ยถ้าผมได้ทำงานทัวร์ด้วยนะครับ ถ้าเริ่มทำงานทัวร์ก็จะนำภาพสวยๆมาฝากกันนะครับ จะได้ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ไปไปดูกันเลย ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ อือหือ สวยงามนะครับ สวยงามมาก โอ้โห อยากให้มันเห็นบรรยากาศแบบ จริง ๆ ด้วยนะครับ เนี่ย บรรยากาศผมว่าฟินมากเลย อือหือ เฮ้ยรู้สึก รู้สึกมันได้ชาร์จแบต เดี๋ยวสังเกตนะครับ มันจะมีทะเลหมอก โอ้โห นี่นะครับ อันนี้เป็นลานกางเต็นท์ของอีกที่หนึ่งนะครับ ชื่นชมบรรยากาศกันไป